เราปลูกบ้านอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมพ่อ
นี่ครับก็เป็นปากทางเข้าถ้ำบริจินดาครับเห็นเสาหินปูนแท่งนี้นะครับ สูงมากครับ ก็คงใช้อายุหลายพันปีนะครับกว่าจะสะสม ตกตะกอนให้เป็นเสา ขนาดนี้ครับนี่ครับหินงอกหินย้อยนี่เป็นหินงอกซึ่งเกิดจากการหยดมาของน้ำค้างลองคิดดูสภาพน้ำกว่าจะหยดนะครับแล้วสะสมหินปูนได้ขนาดนี้ครับ สวยงามครับแล้วก็บริเวณถ้ำลึกใหญ่มากๆครับ เดินลงไปอีกครับ ครับ อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นห้องโถงแรกตรงนี้ครับ ถ้ำนี่ลึกเท่าไหร่น้อง
ประมาณ
เป็นกิโลไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ นะครับ
เท่าที่เราเข้าไปถึงได้เลย
ครับ
แต่มันมีเข้าไปลึกอีกนะมืดมาก
อืม อืม
คงไม่กล้าเข้าไป
เอาเท่าที่เราไปได้ก็พอ
ขนาดส่องไฟฉายเข้าไปแล้วมันยังไม่สุดเลย
มันไม่สุดนะ
เขาจะมีเจ้าของ
อุ้ย
เจ้าของที่จะอยู่ข้างใน
<laughs> ไม่เป็นไรเราก็ขอเขาหน่อย <laughs> เราไม่ได้มาทำอะไร จะเที่ยว นี่นะครับ ก็จะเป็นถ้ำบริจินดาครับ สวยงาม เป็นถ้ำเก่าแก่นะครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูด้านบน หลังคาสูงมากครับนี่ครับ แล้วตรงนั้นมีช่องที่แสงลอดลงมาครับ